ครับวันนี้ Camry นะฮะตัวเครื่อง D4S นะครับ ตอนนี้ไฟล์ได้อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ แรงแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ อยากจูนนะครับเข้าได้เลยนะฮะ D4S นะครับ แรงถูกใจแน่นอนนะครับรอบกว่าแบบ แตะเร่งมา รู้เรื่องเลย โอ้โห ต่างกันแน่นอนคนละคันนะครับ ต่างกันแบบคนละคัน โอ้โห คนละเรื่องนะฮะ กวาดปื๊ดเลยโอ้โห103แล้ว โอ้โห ให้รถโยกเลย รถทำไมมันโยกขนาดนี้ โอ้ใช้ได้เลยนะครับไฟล์นี้คือ complete เลยนะฮะ รุ่นนี้นะครับหลังจากใช้เวลาอัปเดตกันมาเป็นเดือนเลยนะฮะกว่าจะหาจุดที่มัน แมทได้กับรถนะครับ ต้องบอกว่าจูนยากนะครับจูนยากนะครับ เหมือนฉีดในตัดอะ เสียงเหมือนฉีดในตัดอะวืดขึ้นไปเลยนะ แรงเหมือนเหยียบ มาแล้วอยู่ๆฉีดในตัดอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะ โอ้ขี่สนุกแล้วแค่นี้นะฮะ เดินด้วยนะครับไม่ใช่ว่า เดินด้วยเนี่ยเดินด้วยอ่ะ โอ้เดิน มันเอาเรื่องไหม โอ้ โคตรเดินเลย โอ้ยไม่ไหวพอก่อนรถเยอะ อ่ะ Camry นะครับ D4S นะครับ 2,000 นะครับเครื่องฉีดตรงนะครับ ต้องบอกว่าจูนยากมากนะครับ หลังจาก อันนี้อัปเดตสมบูรณ์แล้วนะครับถือว่าเป็นไฟล์ที่สมบูรณ์นะครับไม่มีไฟ engine ขึ้นนะครับ รุ่นนี้เราพัฒนากันมาเป็นเดือนแล้วนะฮะ โอ้ยพวงมาลัยอะไรวะเนี่ย ออกมาว่าคือคนละคันน่ะ ช่วง 3,000 ไป 5,000 นี่มันกวาดปื๊ดนี่เลยนะ ขี่สนุกเลยไม่มีคันเร่งไฟฟ้าด้วยเนี่ยอันนี้คันเร่งไฟฟ้าไม่ได้เปิดนะครับไม่ได้เปิดคันเร่งไฟฟ้านะครับ ขี่สนุกกว่าคันเร่งไฟฟ้าด้วยนะครับ โอ้โห เหมือนชีในตัดเลย เห็นรอบไหม ลองดูลองซูมไม่เห็นรอบนะ เห็นปะ โอเคเดี๋ยวซูมตรงรอบหน่อย โอ้โห 3,000 ไป 5,000 นี่ เหมือนชีในตัดเลยเดินวืดนี้เลยนะ CAMRY นะครับ โฉม D4S นะครับ เครื่อง 2,000 นะครับ 2,500 นะครับ ได้เลยนะครับ ไฮบริดนะครับ โหว่า วิ่งอ่ะอันนี้คือวิ่งเลยนะครับวิ่งแบบรู้เรื่องนะครับ แตะเดินแตะเดินอ่ะนะครับ วันนี้ WRV ตอนเช้านะครับตอนเย็น CAMRY คันนี้ใช้เวลาประมาณ6 ชั่วโมงนะฮะ มาตั้งแต่เช้าเลยนะครับมาตั้งแต่บ่ายไม่ใช่ตั้งแต่เช้า วันก่อนมาก็ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ Honda BRV CAMRY นะครับอัปเดตใหม่นะฮะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย CAMRY เหรอวะเนี่ยเฮ้ย แม่งเสียงเครื่องอย่าง ไปหน้างัดเลย เฮ้ยใช่เหรอวะ ไปอย่างกับรถแดกเลยนะฮะ กดหน้าตึงไปเลย โอ้โห นะครับ สอบถามได้เลยนะครับ ใครมีCAMRYรุ่นนี้อยากแรงอย่างนี้นะฮะเบาๆเท้าเลยนะฮะ ขี่รู้เรื่องไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้นนะฮะ อยู่ที่การปรับแต่งอย่างเดียวนะฮะ โอ้โหออกพุ่งเลยนะฮะหน้าหงายเลย โหรู้เรื่องเลยนะฮะมันออกจากเครื่องเทอร์โบเลยนะ ออกแบบว่าเลี้ยงคันเลี้ยง ออกหน้างัดเลย นะครับตอนนี้เราได้ปลดปล่อยพลังมันออกมาให้หมดนะ เดี๋ยวนก ขับช้าๆก็ไม่กระตุก รู้เรื่องเลยนะครับรู้เรื่องเลยอันนี้รู้เรื่องเลยนะฮะ โอ้โหแม่ง ติดตีนดีจังเลยเว้ย เหยียบสนุกมากเลย มันติดดีจังเลย โอเคนะครับส่งงานได้นะครับถ้าแรงแบบนี้ส่งงานได้นะ เป็นที่น่าพอใจนะฮะโอเคเดี๋ยวพี่ดูไอ้